สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาสอนทำคลิปขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวของแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้แม่จะมาสอนทำคลิปขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ สูตรฉบับของแม่เองเลย
โอเค
<laughs> ได้ยินไหมคะ มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย เอฟเฟกต์กำลังมาแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยใช้ขายี่กันต่อยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ทำกินกันเองที่บ้านเลยเนาะง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ
ครับ ครับ
อันดับแรกเลยก็น้ำพริกน้ำเงี้ยวแบบสำเร็จที่ผัดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ก้อนเลือดค่ะที่ขาดไม่ได้ อันนี้แม่ใช้เลือดหมูนะคะ เลือดหมู
ครับ
หมูบดค่ะ
ครับ
กระดูกค่ะ เดี๋ยวไว้ต้มน้ำซุปเนาะ
ครับ
ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันคือดอกเงี้ยวนะคะ แช่น้ำเสร็จแล้วให้นิ่มๆแล้วก็ฉีกนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ฉีกมันจะใหญ่เกินไปเนาะ อันนี้เป็นดอกงิ้วที่เก็บจากต้นงิ้วสดๆ เราเก็บเองเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อมาเนาะ ก็ค่อนข้างที่แบบจะสะอาดหน่อยนึงค่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้ กระเทียมเจียวนะคะ เอาไว้ใส่ตอนที่เสร็จแล้วเนาะ มันจะได้กลิ่นหอมขึ้นค่ะ
ครับ
มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ
ครับ
มะเขือเทศเอาไว้ใส่นะคะ จะได้อร่อยขึ้น
ครับ
โอ้ย รากผักชี
ครับ
แล้วก็ต้นหอมผักชีใส่ตอนเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
แต่รากผักชีนี้เราจะใส่ตอนที่ทำน้ำเงี้ยวเลยนะคะ จะได้หอม
ครับ
ผักค่ะ ผักเอาไว้ใส่ ใครชอบกินผักก็เอาไว้ ผสมตอนสุดท้ายที่ว่าเอาไว้ เป็นกับแก้ม
ครับ
<laughs> ขนมจีนค่ะ
น่ากินไข่
แล้วก็มะนาวเผื่อคนชอบเปรี้ยวนะคะมะนาวเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยค่ะ เครื่องปรุงมีแค่นี้ เดี๋ยวมาติดตามชมดูนะคะว่าวิธีการทำในฉบับของแม่แบบง่ายๆ ทำยังไง ไปรอชมกันเลยค่ะ ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ วิธีการทำของแม่เนาะ ขั้นตอนแรกคือใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะคะ ล้างกระดูกหมูให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำร้อนเลยนะคะ แม่ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะแม่ล้างมือเรียบร้อยแล้ว ใส่ดูกหมูลงไปเลยค่ะ รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อ๋อแม่ลืมไปหนึ่งอย่าง เกลือนะคะใส่เกลือไปนิดนึงเนาะ ดับคาวนะคะ โอเค ต่อจากนี้เราก็รอให้น้ำเดือดนะคะรอให้น้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีฟองของเนื้อหมูจากกระดูกหมูนะคะเดี๋ยวเราก็จะช้อนฟองออกรอแป๊บนึงนะคะรอน้ำเดือดก่อนเนาะ ระหว่างนี้นะคะเราก็เตรียมส่วนผสมรอก็ หั่นมะเขือเทศนะคะ หั่นมะเขือเทศทิ้งไว้ เนี่ยค่ะ หั่นครึ่งก็ได้ค่ะ ไม่ต้องหั่นเล็กมากเพราะเดี๋ยวเราไปต้มเดี๋ยวมันจะเละเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยก้อนเลือดนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นก้อนเลือด ก้อนเลือดนี้แล้วแต่นะคะว่าใครชอบแบบไหนจะชอบก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่แล้วแต่นะคะแต่อย่าหั่นให้เล็กมากเพราะว่าเดี๋ยวมันเวลาเราเอาไปต้มมันจะเละอะค่ะ ก้อนเลือดของแม่หั่นไซส์ประมาณขนาดนี้นะคะพอดีคำ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปค่ะ หั่นทิ้งไว้เลยตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะช้อนฟอง ที่ออกมาจากตัวของกระดูกหมูอะค่ะทิ้งเพื่อให้น้ำมันใสขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใส่ดอกงิ้วลงไปเลยนะคะเพราะว่าต้มนานๆดอกงิ้วมันจะเปื่อยอะค่ะ ไม่งั้นมันจะเหนียวอะเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำพริกน้ำเงี้ยวนะคะ เพราะว่าน้ำพริกน้ำเงี้ยวของเราเป็นแบบสำเร็จแล้วผัดมาแล้วนะคะ ใส่ไปได้เลย แต่บางคนที่ชอบที่แบบเอามาผัดเองก็มีนะคะ แต่ของแม่นี่แบบสำเร็จที่ผัดเรียบร้อยแล้วอะเนาะ ใส่ไปเลยนะคะ ต่อไปก็รอน้ำเดือดนะคะ เราก็มาทำ ก้อนเลือดต่อนะคะ ให้เสร็จเนาะ ต่อไปแม่จะเตรียมเครื่องเคียงรอนะคะ ก็คือเดี๋ยวแม่จะ ซอยผัก กะหล่ำนะคะ ไว้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็รอน้ำเดือดอีกทีแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ก้อนเลือดนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ จะทานง่ายเนาะ แต่บางคนถ้าเกิดชอบสุกก็คือลวกก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราช้อนฟองออกก่อนนะคะ ช้อนฟองข้างบนออกก่อน โอเคค่ะ ต่อไป เราก็ใส่ ก้อนเลือดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ จากนี้ก็รอสุกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันเนาะว่าเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวของแม่ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันดูนะคะ เป็นยังไงมั่งคะ น่าทานกันไหมเอ่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานด้วย รสชาติอร่อยใช้ได้เลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหมคะ ในแบบฉบับของแม่เนาะ ก็คือทำกินกันที่บ้านง่ายๆเลยอะค่ะ ถ้าใครสนใจอยากลองไปทำได้นะคะ แล้วก็ส่วนผสมนี้ตามที่ชอบเลยค่ะ ทุกคนชอบไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็แบบฉบับก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือสูตรของแม่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราขอจบกันเพียงแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย